넌 남이 되고 오히려 더 좋아 보여 pretty woman yeah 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 어 얄밉게도 여전히 좋아 보여 pretty woman Oh pretty woman Don't wanna be fool, wanna be cool, wanna be loved 너와의 same love I know it's over, yeah. Don't wanna be fool, wanna be cool, wanna be loved 너와의 same love Baby I want it.
ทราบแล้วเปลี่ยน ตอนไขมันทรานส์ไขมันวายร้าย สวัสดีครับทุกคน ผมคือไขมันถูกกว่าเนยแท้ นี่แหละคือที่อยู่ของไขมันทรานส์อย่างฉันนี่ <laughs> เพราะอะไรฉันถึงได้รับตำแหน่งไขมันที่อันตรายต่อร่างกายมากที่สุด นี่คือความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆครับ